เบิ่งพี่น้อง หลังจากรับลูกมาจากโรงเรียน รับลูกมาจากโรงเรียน ลูกก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ทำการบ้าน สวัสดีค่ะเนเน่ เนเน่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำดีๆ ทำสวยๆค่ะมองเลยพ่อค้าเขาวันนี้ขายได้กี่ไม้คะ
ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไก่
วันนี้ขายไม่ค่อยดีเลยเหรอคะ เอ้า ไก่ยังคือเป็นสั้น
เมนูใหม่ เมนูใหม่
ฮะ
เมนูใหม่
บ่
ครับ
ว่ามันไก่แบน เอาเมนูหยังที่นี่
อันนี้เมเมเมนูใหม่
อ๋อคือเป็นตากินเถอะละเมนูหยังล่ะ
เมนูกับแก้ม
อืมหมูด้วยนี่แม่นบ่หูหมูด้วยนี่
กินกับข้าว ครับผม เมนูใหม่ขอแนะนำ
อืม
โดย โดยแพรวาหมัก ดูสีสัน เดี๋ยวมัน
ว่าแม่นที่หมักไว้ถ้าเฮ็ดกินอยู่เรือน
อ่ะ ก็
เอาออกมานำหั่นบ่
ออกมาย่างเลยครับผมเผื่อ
อืม
เผื่อลูกค้าถาม
เออ ก็เลยเอาออกมาติ
ถ้าขายได้ก็จะขาย แต่ว่าตอนนี้ขายได้แล้ว
อืมอืมเมนูใหม่เพิ่นไปยัง
น่ากินมากนะเนี่ย
หูหมู หูหมู
ลูกค้าจองแล้ว
หือ
ลูกค้าจองแล้ว
แม่นบ่
ซื้อมาร้อยสามร้อยสี่สิบบาท เอาคนละครึ่ง
มันคือไปตลาดอยู่
ฮะ
มันไปตลาดได้เหรอ
ไปตลาดก็ช่างเขา จะบอกแกวะ
บ่เพราะว่ามันมากับอันเพิ่นไปกับแฟนเพิ่น
เตี้ย
อืม
ไว้เดี๋ยวเขาแกกลับมา
อืมเอาเฮ็ดขายจั่งใดคือเมนูแบ่งครึ่ง
บูบูบูแพรว่า
เพิ่นกินแล้วเพิ่นติดใจ
อืม
เพิ่นเลยให้ซื้อมาแบ่งคนละครึ่ง
อืมบ่ได้ขายดอกพี่น้อง
ครูก็สั่งไส้กรอกวันจันทร์ วันจันทร์เอาไส้กรอกไปครูนำเด้อซั้น
อันนี้บ่ได้เฮ็ดขาย
นี่เฮ็ดกินมื้อนี้ขายไก่ได้พอสามไม้อยู่บ่
ฮะ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้น เดี๋ยวอายเขา
ขายไก่
ขายได้ร้อยหนึ่ง ได้สิบไม้
อีหลีนี่
เออ เงียบ ไม่เป็นไรหรอก
แบงค์ร้อยนั่นของข้อยเด้
เหรอ
เออ
แสดงว่าไม่ถึงเลย
ถึงหยัง
ไม่เป็นไร
ไม่มือดีมือบ่ดีแล้วเนาะพี่น้องการค้าขาย
เดี๋ยว ถึงไฟไว้ก่อน ตรงนี้ก่อน
เอาฟืนใส่เอาไฟใส่หรอบ่หรอ
ไป
แม่คีบมันน้อยโพด ต้องเอาไม้ใหญ่ๆยาวๆ
ให้ขี้ฟาดหมด
บ่แม่นมันสิมีอีกแบบหนึ่งแหม
เออ
แบบหนาๆแหม
อืม มันจะหนีบได้พี่
แม่น แบบอันนี้มันอันนี้มันหนีบอันหนักๆบ่ได้ แต่หน่อยเราเฮ็ดเมนูใหม่ซั่นเราเราเอาหูหมูมาย่างแล้วมันแซ่บแหมพี่น้อง อัน หมู่เพิ่นเพิ่นก็เลยอยาก เพิ่นเอาไปซิมแล้วเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นก็เลยให้ซื้อมาแล้วมาแบ่งครึ่งกัน
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
บ่เห็นหน้าคนเลย
กดยัง
กดแล้ว เห็นบ่บุ
ฮะ
เห็นบ่บุ
มาดู เดี๋ยวมันสุกแล้ว บังบังบัง
บังแล้วบ่น่ะ
บังแล้ว
ยื้อฉ่ำ
เฮ็ดน้ำจิ้มเถอะ
อืมน้ำจิ้มมะขาม
อืม
ฉ่ำๆ
แก้มเบียร์เย็นเย็น
โอ้เป็นไง
แกแกซื้อไปแก แกไม่ได้กินแกว่า แป้นแก แป้นแกไปกับแกมัน
อืม เป็นตากับแก้มอยู่
ฮะ
เป็นตาเฮ็ดกับแกล้มอยู่แต่ว่าใส่ระเบียผู้ใด
อืม
ชื่อให้วิออกเบียร์เหรอข่อยออกหมู เจ้าออกเบียร์เด้อ
ขอซื้อไก่แน่
ขอซื้อไก่แน่แล้ว
ซื้อไก่ ที่ได้อยากกินไก่ใช่บ่
เอาเงินมาถามดูเอาเงินมาบ่เด้อ
มีเงินบ่เงินเหลือมาจากโรงเรียนบ่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เออเดี๋ยวแม่เอาให้
อยากกินไก่เอาอันกล้วยทอดไปเพิ่นกินแน่น่ะเพิ่นมัก
กินกล้วยทอดบ่ เอาครับ
ลูกข่อยขอซื้อไก่แหน่ซั่น
เอาเอ๊ะ เอากล้วยทอดก่อน
มื้อนี้บ่ได้ฮอดทุนคืนแล้วนี่
กินไก่ ฮะ ยังไงแม่
พอมึงมาขายของหวามื้อนี้บ่ได้ฮอดทุนคืนแล้วนี่
จะบอก มันท้อแท้มันหดหู่ก็ช่างอย่าไปพูดดิ
เฮา เดี๋ยวเด็กน้อยก็เลิกเรียนมาดอกพี่น้อง อดทนรอสักครู่ บ่ทันได้ให้เลาย่างขึ้นอีกเพราะว่าถ้าย่างขึ้นอีกเทื่อมันขายบ่เบิด เหลือเต็มอยู่
ถ้าอยากแล้วมัน นั่นบ่ได้เด้
อืม มันนี่บ่ได้เพราะว่าถ้าเราย่างขึ้นแล้วมันมันเอามาขายอีกบ่ได้
ชาเนี่ยเขายังจะใส่ตู้ได้
ยังเต็มเลย มื้อนี้เฮ็ดหลายพร้อมแหละ เพราะว่าเฮ็ดไปเพลให้เพิ่นนำ ก็เลยเฮ็ดหลาย อื้อ ไส้กรอกข้อยคืองามแท้ ย่างหมูขึ้นแล้วเพิ่น ถามเมียว่าย่างขึ้นอยู่บ่เฒ่าซั้น เลยว่า อุ๊ย อย่าเพิ่งย่าง เที่ยมันขายบ่เบิด มันสิเสีย มันสิ จักสิเอาไปไสทีนี้ ก็สิแจก
ถ้า เข้ามาทันย่างเขาก็
ให้ผู้เฒ่า
ใส่ตู้ฟรีซได้
อืม ถ้าเราบ่ทันได้ย่างเราใส่
ใส่ตู้ ตู้เย็นได้
ตู้เย็นไว้ได้ อันนี้ย่างขึ้นแล้วนี่ติเนาะพี่น้อง มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
มึงมึงเนี่ย
ให้
เห็นเนาะ
ไข่ต้มไข่ตุ๋นกินได้อย่างเดียว
เริ่มกล้าม พูดเห็นนี่มันสิกรอบตรงสิเดี๋ยวใส่มัน
เป็นคือหมู หมูหยังเกาะ หมูกรอบ
อืม
เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่ ขอซิมหน่อยเด้อ
จ้าได้จ้า
สุกแล้วขอซิมแหน่ มีเบียร์เย็นเย็นคือสิดีเนาะเฒ่า
หมู หมูย่าง
หือ
หมูย่าง หมูย่างสุราษฎร์บ่ที่เขาเจ้าดังๆ
อืม
หมูหมูหมูย่างเมืองสุราษฎร์ อันนี้หมูย่างเมืองร้อยเอ็ด ฮะ ชม
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ย่างใจเย็นๆนี่เนี่ย
คือแดงแท้ล่ะ
แดงตัว
อืม ข้อยจองหม้องนี้เด้อเนี่ยเฒ่า
หมูบ่
อืม หาเบียร์มาทีนี้ เบียร์เย็นเย็นมาจัก ป๋องสองป๋อง
เดี๋ยวหมูเจ้ากับมา <laughs>
เมนูใหม่ของตาหน่อย ไป คลิปนี้ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยขอเจ็บปาก
เห็นแล้ว
อืม กล้องมันบ่โฟกัสว่ะ มันบ่ซูม
ฮะ
กล้องมันบ่ซูมบ่โฟกัส เฮ้ย พุ่นน่ะ เฮ้ย
อันนี้แค่บ่ได้ใส่ง่าด้วยนี่
อืม
พี่พี่เพิ่ง
หือ เดี๋ยวบ่ทันได้สุก
นั่นละให้เมืองซื่อๆ บ่ทันใส่ง่า
อืม ไป
ไปบ๊ายบาย
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนที่รับชมค่ะ เรามีเมนูใหม่เมนูเด็ดเลย สวัสดีค่ะ